สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตอนนี้พวกเราสามสาวเป็นนางฟ้านะคะ เพราะว่าพวกเรากำลังลอยอยู่บนฟ้าด้วยความสูงที่สูงมาก ๆ เลย
ใช่แล้ว
อยู่ ดูข้างล่างสีสูงมากตอนนี้หน้าซิดไปเลยนะคะ
อ้าว
ดิฉันต้องกำแน่นเลยค่ะ
พูดไม่ได้เลย
เสียวมากอ่ะ เสียวสุดๆอ่ะ แพนกล้องไปข้างหน้าสิคะ จะได้เห็นว่าข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้เรากำลัง
กลัวมือถือตก
we are going down
โอ้
เป็นอะไรที่เสียวอย่างที่ไม่เคยเสียวมาก่อน
มาก
สุดๆ
ปกติเรื่องเสียวชอบนะแต่ว่าอันนี้ไม่ไหวเลยรับไม่ไหว
ใช่ใช่ปกติสู้ตายแล้วแต่วันนี้สั่นมากเลยค่ะขาสั่นจิกๆเลย
ต้องมาลองต้องมาลอง
จะเป็นลม ตอนนี้อยู่ที่เซนโตซานะคะ เราไปเล่นโกคาร์ทกันมา โกคาร์ทดูแค่ข้างล่างเห็นโกคาร์ทโกคาร์ทอยู่ตรงนู้น เสร็จแล้วเราก็ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าแล้วก็กำลังจะลงแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลย
ให้ซาร่าพูดคนเดียวแล้วพูดไม่ไหวแล้ว
เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอเค finish แล้วบ๊ายบาย
พอแล้ว